สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็บ่ายสองห้าสิบ มาเรียนตอนบ่ายสองครึ่งแต่ว่าอาจารย์ไม่สอน ลงทุนมากลุกขึ้นตื่นมาเรียน เพราะว่าตอนบ่ายโมงบ่ายโมงเออจะบ่ายโมงครึ่งอีกแล้ว บ่ายโมงมาเรียนไม่ทัน คิดว่าเรียนบ่ายโมงครึ่งแต่จริงๆเขาเรียนกันบ่ายโมง นี่ตอนนี้อยู่กับนูดี้นะคะ นูดี้เซ็งมากเลยใช่ไหม
นะคะ เซ็งมากแต่ว่าเมื่อกี้เรียนจีนเพิ่งเสร็จโชคดีอาจารย์ไปก่อนก็ก็อุตส่าห์นั่งรอรอที่จะเรียนวิชานี้แต่สุดท้ายก็ไม่เรียนน่าเหลือหลามากเข้าไปในห้องแล้วแล้วน้องเขาบอกว่าไม่เรียน
น้องเขาตกใจน้องน้องเขาบอกว่าเออพี่เขาเรียนแล้วบอกเออไม่ไม่เราเรียน reading เขาบอกอ๋ออาจารย์ไม่สอนค่ะ ทั้งที่เราไปหาอาจารย์เมื่อกี้นะ
ใช่
เออเมื่อตอนเช้าเราไปหาอาจารย์มาเราไปขออาจารย์ว่าขอมาเรียนตอนนี้ เพราะว่าอีก sec หนึ่งอ่ะมันชนกับวิชาวิชาอะไรวะวิชา info คอมพิวเตอร์ เสียอารมณ์มากเลย วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ตั้งใจมาเรียนไม่ได้เรียนสักวิชาหนึ่งไอวิชาที่ไม่ตั้งใจไปเรียนอ่ะอาจารย์สอนเลยนะ เครียดไม่เรียนแบบนี้ก็ต้องหาอะไรทำแหละ เซ็นทรัลอ่ากินไอติม นอนเล่นเกม Hay Day รอเราอยู่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไปบอกใครนะว่าเป็นอะไร
บ๊ายบายค่ะ